ผมนะวันนี้อยู่กับเกม Roblox นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะไปเล่น map Roblox แห่งหนึ่งนะครับ เป็น map รถไฟ กระชักกระชักปูนปูน นะครับ map รถไฟตัวนี้นะครับ มันเป็น map รถไฟ ที่แบบว่า มันเป็น map รถไฟอันนี้อะไรครับ map รถไฟอันไหนนะ map รถไฟ map รถไฟตัวไหนนะตัวไหนนะ ผมหาก่อนนะครับ ขออนุญาตหาก่อนนะครับ อยู่ไหนนะ map ไหนอ่ะ อ๋อนี่ครับ map นี้เลยครับผม map map ที่ผมชอบนะ เออเอาเป็นเป็น map ที่ผมชอบมาก ไปดูกันเลยครับ โอ้โห กว่าจะได้กลับมาลงคลิปนี่นานเป็นชาติ รอหน่อยนะครับ พอดีช่วงนี้ไม่ค่อยว่าง ไปเรียนบ่อยนะครับ ไปเรียน นะครับ ก็เลยไม่มีเวลากลับมาลงคลิปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย ไปกันต่อ อ่านี่ เป็นรถรางที่เป็นแบบว่ามันเป็นโค้งอะไร เอาจริงเดี๋ยวก็สร้างเสร็จอ่ะ เดี๋ยวรออัปเดต เดี๋ยวก็จะสร้างใหม่ เขาก็น่าจะสร้างใหม่แล้ว อ้าว มาผิดทางเฉยอ่ะ แล้วอันนี้มันก็ทะลุกัน แล้วมันก็ทะลุกันด้วยนะ แล้วก็เลี้ยวฝั่งนี้เลย ตรงปะตรงดิ ไม่ชอบเลยอ่ะ ไม่ชอบตรงอ่ะ อันนี้โค้งแล้ว แหกโค้งเปล่าไม่แหก เดี๋ยวไปกันต่อเลยทุกคน แมปนี้ยังไม่ได้เคยลงคลิปมาเลย รู้สึกว่าคลิปเล่นเกม Roblox เยอะใช่ไหม ก็จริงอ่ะ ผมลงเยอะ พอดีทำ จี เอ มาหลายคลิปแล้วไง เอ้ย มัน มันไอ้นี่ มันไอ้นี่ผมตกไปด้วยเลย <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มา มาที่รถไฟตรงนี้ อ้าว มาผิดที่ มาผิดที่ลืมไป มาผิดที่ทุกคน มาผิดที่ มาตรงนี้เลย อ้าว มาผิดที่ เอ้ย ลืมตลอดเลยทุกคนใช่ไหม ลืมขี้ลืม มาตรงนี้ เสก ตรงนี้มันขับได้เร็วเลยนะ ดูด้านล่างนี่ ความเร็วทุกคน ดูความเร็วข้างล่างนะทุกคน ความเร็วข้างล่างไปยังไงไปดูนะครับ ความเร็วข้างล่างนะ เป็นความเร็วข้างล่างเลย ไปดูกันเลยนะครับ เอ้ย เลี้ยว เอ้ย เลี้ยวฝั่งนี้แล้วทุกคน นี่ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นประมาณนี้ด้านหลังนะทุกคน ไปดูกันต่อ เดี๋ยว จะแหกโค้งไหมอะล้อด้านหลังอะ อย่าหลุดรางนะ โอเคไปกันต่อ อ้าวลืมไป ฉันสับรางทำไมเนี่ย เออว่าแต่มันเป็นที่สับรางอะ นี่อะ ฝั่งนี้ไปไหนก็ไม่รู้เขากั้นไว้ให้เอาไป เขากั้นไม่ให้เราไปผมอยากรู้ทำไมเขากั้นไว้อะ คนสร้างเกมผมอยากรู้ครับ ลองเปิดให้ผมลองไปดูดิผมอยากรู้อ่ะไปที่ไหนอ่ะ ผมไม่เคยไปเลยนะทางนั้นอ่ะเราก็ไปลองอีกอันหนึ่งกันดีกว่าครับ ไปดูขี่บ้านี่คืออะไรขี่บ้าๆเลยอะ หรือมันเป็นไอ้นี่อะ หรือมันเป็นอะไรอะ อ๋อ มาตรงนี้ ก็ว่าอยู่ทำไมแปลกๆสไลด์เก่าเหรอ นี่ลองดิสไลด์เก่าคืออะไรอะ ยังไม่เคยเล่นเลย รอนี้ ได้แล้ว เฮ้ยรถช้าจังเลยอะ ไปนี่ไงมาแล้วมันคือไปมันคืออะไรอะลองเล่นดูดิ เฮ้ยอย่าบอกนะไปได้อะ เอ้ยเร็วมากเลยอะแหกโค้งปะเนี่ย เฮ้ยดีนะไม่ที่กันอะ ถ้าไม่มีที่กันเราตายอะ เอาว่าอยู่มันจะอะไร ก็ว่าอยู่ทำไมแปลกๆทำไมมันคุ้นๆใช่อันนี้คืออะไรอ่ะไม่เคยเล่นเลยอ๋อจำได้แล้ว จำได้แล้วทุกคนอันนี้ มาลองสไลด์ เฮ้ยลองอันนี้ดิ ไม่เคยเล่นเลยอันนี้อ่ะ ไปเอาไปไปไม่ไปอ่ะ ทำไมไม่ไปล่ะ เอ้าไม่ไปก็เรื่องของมันเลย เออ มันไม่ไปอ่ะทุกคน เราลองมาที่สไลด์ใหม่ดู อ๋ออันเดิมกันเลยอันเดียวกันเลยเออ อันเดียวกันอันเดียวกันอันเดียวกัน มินิรถไฟอันนี้เคยอันนี้ฮิตอันนี้ฮิตฮิตเลยใช่ปะ อันนั้นไปแล้วตกราง มาเล่นอันแรกดูก่อน มาลองอันที่สองเลย ไปเลยอันเนี้ยไปเลย let's go โย่ลงไปแล้ว หยุดหยุดไปนั้นตก ผมจะมาเอาใหม่นะครับ เรามาลองใช้อันนี้กันบ้าง เรามาลองใช้พ่วงเดียวกันดีกว่า โอเค ไปกันเลยทำไมไม่ไปอ่ะ ต้องไปดิไปไม่ได้เราต้องไปนะ มันทะลุกันได้ทุกคนอันเนี้ย นั่นน่ะมันทะลุกันได้เชื่อไหมมันทะลุกันได้อ่ะ ผมจะอัดสักประมาณสิบสี่นาทีนะครับ เออสับรางให้หน่อยสับราง รางมะเนี่ย รางไหน โอเคขอบคุณมากเพื่อน แล้วเราเรามันช้ามากเลยนะมันเป็นอะไรอ่ะ เออถอยหลังก่อนแล้วก็ค่อยขับไปใช่ไหม บั๊กปะเนี่ย ทำไมรถคนอื่นไปได้ อ๋อไปได้แล้วไปกันเลยทุกคน ตอนนี้ผู้ติดตามผมก็ได้สิบคนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เอาเพื่อนมาขวางทำไมเนี่ยรถเองไม่มีไง รถเองไม่มีหรือไงเพื่อนไปกับเราไหม ไปกับเราไหม ไปกับเราไหมเพื่อน จะมาก็มาเลยไม่ไม่เป็นไรเราไม่เกรงใจนี่ไง พอเราใจดีกับมันใช่ไหมมันจะแกล้งเราทุกคนอย่าไปใจดีกับเพื่อน จะย่อก็อย่านี่นะครับอย่าไปซีเรียสนะครับอย่าไปซีเรียสกับ แบบว่าอย่าไปซีเรียสมากเลยครับอย่าไปซีเรียสกับเพื่อนที่ไม่ดีนะครับ นี่แหละ ไปกันเลย เสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีเสียงรบกวนมันเยอะ ไปกันเลยครับทุกคน หมาเมื่อกี้มันก็เห่าอะไรหนาก็ไม่รู้ครับผมจะปล่อยมันทิ้งแล้ว โอเคไปกันเลยทุกคน อ้าวผมอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวแค่พูดเฉยๆ ไปกันเลยทุกคน กูว่าอยู่ทำไมคุ้นคุ้น กูว่าอยู่ทำไมมันคุ้นๆเออจำได้ไปแล้วนี่สไลด์เก่า คืออะไร ใช่ นี่ไงว่าแล้วสไลด์เก่าคืออะไร สไลด์เก่าของเดิมมาลองที่ มาลองอันนี้ดูบ้าง ไม่เคยลองเลยเออ มาเลย รถมันนั่งด้วยกันได้เหรอ ไปสักที เร็วเลย เออแล้วเราไปไหนอ่ะ เราไปไหนอ่ะ นี่ไงรู้แล้วไปไหน รู้แล้วไปไหนทุกคนพาตายอะดิ สไลด์ใหม่ดู สไลด์ใหม่ คืออย่าง คืออะไรอ่ะทุกคน อ่ะลองสไลด์อันนี้ดู ลองอันนี้ ดูนะ แมปอันนี้ชอบมาก มันสนุกดีทุกคนมันมีรถให้เลือก ความเร็ว อันนี้มันมีจุดสิ้นสุดป่ะหรือมันไปต่อนั้นอีกทีหนึ่งเลย มาทุกคนเออแต่ตรงนี้มันมันไปไหนอะ รู้แล้วไปไหนมันตกรางอะดิ ว่าอยู่ทำไมว่าคนคนสร้างเกมเขาถึง ไม่ไปนี่ไง แต่ทุกที่เขาก็ไอ้นี่ตลอดเลยนะทุกคน ก็ว่าอยู่ทำไมเขาไม่ให้ไปอ่ะทุกคนใช่ปะ ใช่ปะทุกคน ไปกันเลยทุกคน มาลองอันนี้กันดูบ้างเป็นรถสามรางเออเป็นรถไฟที่ต่อพ่วงสามรางทุกคนไปดูกันเลย เดี๋ยวไปดูรถไฟสามรางอันนี้กันดูนะครับ อืมเอาอันนี้มาเลยไปเลยทุกคน ไปดิ ทำไมไม่ไปอ่ะ รู้แล้ว เออไปได้แล้วไปกันเลยทุกคน เอ้าทำไมไม่ไปอ่ะ รถไฟมันอ่อนเปล่าวะ รถไฟมีแรงไปป่ะเนี่ย ไม่ขับแล้ว ไม่ขับไม่ขับแล้วทุกคนไม่ขับแล้วอ่ะ ขอโทษทีนะครับทุกคนพอดีพ่อพูดเฉยๆนะครับ มา ไปกันเลยทุกคน นี่ ไปต่อเลย อือ อะไรอะไรอะ รู้แล้วอะไร พ่วงหลุดทุกคน พ่วงมันหลุดอะดิ ดูด้านหลังดิ ด้านหลังมันหลุดไปแล้ว ด้านหลังหลุดไปแล้วอ่ะ เมื่อกี้ล้อหลุดไปแล้วอ่ะไม่ใช่พ่วงหลุดไปแล้วทุกคนเมื่อกี้ ไปกันเลย อัดประมาณสิบสี่นาที ไปกันเลย เออทำไมไม่หลุดอ่ะ กดติดตามยี่สิบซับเพื่อเผยหน้านะครับ ผมจะลองถอยหลังดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ไปได้ครับแต่ไม่นี่ มุมมองบุคคลที่หนึ่งเลยทุกคน อ๋อนี่ไงมันไปไม่ได้ ก็ผมอัดสักประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับสิบสี่นาทีเรียบร้อยก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย